สรุปแฮชแท็กพิมรี่พายรับหมอปลอมเข้าคลินิกคุณผู้ชมครับผมขอแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นนะครับเรื่องของหมอและเรื่องของยานะฮะตอนนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยนะครับไปเริ่มที่เรื่องของยาก่อนนะฮะคือก่อนหน้านี้พิมรี่พายเขาได้มีการไลฟ์ทำโปรคลินิก 5,000 บาทนะครับสิ่งที่จะได้ก็คือโบท็อก 100U ฟิลเลอร์ 2 cc และ fat 20 cc นะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยเขาให้จอง 500 บาทนะฮะหลายคนมองว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง 5,000 ได้ขนาดนี้บางคลินิกต้นทุนยังไม่ได้เลยนะครับคือบางคนก็มองว่าเฮ้ยมันมีของปลอมเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับล่าสุดฮะกันเดอร์มาบริษัทที่เป็นฝ่ายผลิตของ Restylane ซึ่งเป็นฟิลเลอร์ที่พิมรี่พายใช้เนี่ยนะครับคือก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า East Q Clinic ก็คือคลินิกของพิมรี่พายเนี่ยไม่ได้สั่งมาจากบริษัทเขานะฮะและพิมรี่พายก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าเขาไม่ได้สั่งจากบริษัทแม่นะฮะแต่เขาสั่งจากเอเจนซี่หลายๆเจ้านะครับเขาสั่งทีเนี่ยเขาสั่งเป็นแบบหลายล็อตนะฮะเขาสั่งหลายยาเขาสั่งเยอะนะฮะพิมรี่พายสั่งทีก็อาจจะได้ในราคาถูกอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เป็นสิ่งที่พี่พิมรี่พายออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับคือก็มีคนจองเข้ามาผ่านไลฟ์เนี่ยเยอะมากนะฮะเยอะจนทำให้แบบบางคนเนี่ยได้รับการตอบกลับที่ช้าหรือบางคนโอนเงินมาแล้วแต่ว่าแอดมินไม่ได้ตอบกลับไปก็เป็นข่าวอยู่นะช่วงหนึ่งนะครับซึ่งพอลูกค้าเยอะเนี่ย หนึ่งเหตุผลที่อีกหนึ่งสิ่งที่พิมรี่พายต้องปรับก็คือเรื่องของหมอทำไม่ทันฮะพอทำไม่ทันก็ต้องจ้างมาเพิ่มอันนี้เป็นดราม่าที่2แล้วคือเรื่องของหมอนะพอจ้างมาเพิ่มเนี่ยพอรีบจ้างมารีบรับเข้ามาไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดมันก็เลยเกิดดราม่านี้ขึ้นนะครับ ล่าสุดฮะเจ้าตัวคือหมอที่ถูกแอบอ้างชื่อเนี่ยมาชี้แจงนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอยู่ที่ East Q Clinic แล้วก็ ไปอยู่ต่างประเทศมา7 เดือนแล้วนะฮะก็พอพิมรี่พายรู้เรื่องนี้เห็นทุกอย่างก็รีบไปแจ้งความนะครับเอาผิดหมอที่แอบอ้างคนนี้นะครับก็จะเอาให้ ติดคุกให้ได้นะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้หมอคนที่เป็นหมอปลอมเนี่ยนะฮะหนีไปเรียบร้อยแล้วนะครับโทรหาไม่ติดบล็อกทุกช่องทางนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับอยู่นะครับแต่ว่า พิมรี่พายก็ออกมาขอโทษนะครับขอโทษ ทุกคนนะครับใครที่ได้รับผลกระทบพิมรี่พายก็แน่นอนฮะจะมีการเยียวยาอย่างเต็มที่นะครับรวมถึงคนที่มาทำคลินิกแล้วเข้ามาที่คลินิกแล้วได้ทำกับหมอคนนี้ก็จะ เยียวยาทั้งหมดเลยนะครับคือพิมรี่พายบอกว่าหมอปลอมคนนี้ตอนที่เข้ามาเนี่ย เหมือนกับว่าเขามีใบประกอบวิชาชีพมาพร้อมเสร็จสรรพดูเหมือนหมอจริงๆแล้วพอเข้ามาทำงานคลินิกเนี่ยก็ทำทุกอย่างเหมือนหมอได้จริงๆอะนะฮะเขาก็เลยปักใจเชื่อแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอมันเกิดดราม่าแบบนี้พิมรี่พายก็ต้องออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับก็ต้องรอดูว่าเอ๊ะดราม่านี้มันจะจบยังไงสำหรับเรื่องของ #พิมรี่พายนะทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ